มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน น้ำทะเลหนุนสูงส่งผลกระทบให้หลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนริมเจ้าพระยา เอ่อล้นแนวถนนหลายพื้นที่รถติดสนั่น วันที่ แปด พฤศจิกายน น้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่อยู่อาศัย บ้านเรือน และถนนหลายสายได้รับผลกระทบ ทำให้บางพื้นที่การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูง กินพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการ เข้ามาถึงพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพ ย่านพระรามสาม บางรัก และนนทบุรีครับ โดยนายสรรเสริญเรืองฤทธิ์ วิศวกรไฟฟ้าชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานระบบโทรมาตรที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครระบุว่า วันนี้คาดการณ์น้ำทะเลหนุนสูงกว่าวานนี้ หนึ่ง เซนติเมตร แต่ระดับน้ำทะเลที่ขึ้นมาตรวจวัดได้จริงสูงกว่าวานนี้ สามสิบสอง เซนติเมตร น่าจะทำลายสถิติสูงสุดของปีนี้ พื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำหรือบริเวณแนวคันกั้นน้ำยังไม่สมบูรณ์ อาจได้รับผลกระทบ จะมีน้ำท่วมขังรั่วซึมล้นเข้ามาได้ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครแจ้งเตือนชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา สิบเอ็ด ชุมชน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ในพื้นที่ เจ็ด เขต ต้องเฝ้าระวังด้วยครับ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาหนุนสูง เป็นเหตุให้น้ำล้นตลิ่ง และดันออกมาจากท่อระบายน้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมถนนและบ้านเรือนชาวบ้าน บริเวณรอบอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยบางจุดบนถนนระดับน้ำสูงเกือบ หกสิบ เซนติเมตร บ้านบางหลังน้ำท่วมสูงเกิน หนึ่ง เมตร โดยพบชาวบ้านพากันขนของขึ้นที่สูงครับ นอกจากนี้บริเวณถนนเพชรหึงษ์ มีน้ำล้นตลิ่งเอ่อท่วมสูงบริเวณวัดคันลัด ตำบลทรงคนอง และตำบลบางยอ สูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ทำให้บนถนนเพชรหึงษ์รถติดยาวเหยียด สองถึงสาม กิโลเมตรครับ ด้านถนนสุขุมวิททั้งขาเข้าและขาออก ตั้งแต่สะพานข้ามคลองมหาวงศ์ไปจนถึงหน้าโรงเรียนนายเรือ น้ำทะเลหนุนสูงกำลังไหลเข้าท่วมพื้นผิวการจราจรทุกช่องทาง การจราจรเคลื่อนตัวไปได้อย่างช้าๆครับ ถนนทางรถไฟสายเก่าช่วงคลองสำโรง ด้านหลัง Imperial World สำโรง น้ำทะเลหนุนสูงท่วมผิวการจราจรทุกช่องทาง รถติดขัดมาก แนะนำหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ